สวัสดีครับ มาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องราคาทองคำกันหน่อย คือช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2568 เนี่ย มันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก หลังจากที่แบบพุ่งขึ้นมาแรงๆตั้งแต่ต้นปี จู่ๆก็ปรับฐานลงซะงั้น ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งรายงานข่าวบทวิเคราะห์ตลาดอย่าง mining.com The Economic Times แล้วก็มีข้อมูลในบ้านเราด้วย เราจะมาดูกันครับว่า เอ๊ะทำไมทองคำที่ดูแข็งแกร่งมาตลอดเนี่ย ถึงได้พักตัวลง แล้วแนวโน้มข้างหน้าล่ะ จะเป็นยังไง มีอะไรซ่อนอยู่ในข้อมูลพวกนี้บ้าง มาลองแกะกันดูครับ เริ่มภาพรวมก่อนเลยนะครับ ปลายเดือนมิถุนายนนี่ราคาทองโลกร่วงลงมาต่ำกว่า 3,300 เหรียญต่อออนซ์ ลงมาอยู่แถวๆ 3,274 ประมาณนั้น ก็คือลดลงไปเกือบๆ100 เหรียญ หรือราวๆ 2.8%ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเลย
ค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ตลาดบ้านเราตลาดเวียดนามก็ลงตามกันไป แต่ต้องไม่ลืมนะว่า ถ้าดูตั้งแต่ต้นปี 68 เนี่ย ราคามันก็ยังบวกอยู่เกือบ 29%นะ
ใช่ค่ะ ขึ้นมาเยอะมาก
แถมเดือนเมษายนเคยทำจุดสูงสุดใหม่ทะลุ 3,500 ไปเลยด้วยซ้ำ
อืม จริงค่ะ ทีนี้สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ราคาปรับลงช่วงนี้เนี่ยนะคะ ก็คือสถานการณ์โลกโดยรวมมันดูเหมือนจะคลี่คลายลงบ้าง อย่างเรื่องการหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะคะ แล้วก็มีข่าวเรื่องการเจรจาการค้าสหรัฐจีน เรื่องแร่หายากอะไรพวกนี้ มันก็เลยทำให้นักลงทุนอาจจะมองว่า ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์มันลดลงไปนิดนึง ชั่วคราว ความต้องการถือสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำก็เลยลดลงตามไปด้วย
อ๋อครับพอความกังวลตรงนั้นมันลดลงก็คงเปิดช่องให้คนตัดสินใจขายทำกำไรด้วยใช่ไหมครับ เพราะราคาขึ้นมาเยอะแล้วไง
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ
ยิ่งพอมีจังหวะก่อนประกาศตัวเลขเงินเฟ้อสำคัญของสหรัฐด้วย คนก็อาจจะอยากล็อกกำไรไว้ก่อน
ใช่ค่ะ ประกอบกับเราเห็นเงินทุนมันไหลกลับไปเข้าสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นด้วย สังเกตตลาดหุ้นสหรัฐอย่าง NASDAQ หรือ S&P 500 นี่ทำจุดสูงสุดใหม่เลยนะ มันสะท้อนว่านักลงทุนเริ่มกล้าเสี่ยงมากขึ้น ถึงขนาดมีบทวิเคราะห์จาก BofA Security ช่วงนั้นเขาแนะนำเลยว่าให้ซื้อน้ำมันไม่ใช่ทองคำ
โห ชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีมุมมองทางเทคนิคด้วยนะคะ คือราคาทองคำเนี่ยมันหลุดแนวรับสำคัญลงมา แล้วก็เป็นการปิดตลาดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันครั้งแรกเลยตั้งแต่ต้นปี
อืม เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ค่ะ อีกอย่างที่น่าสนใจในตลาดฟิวเจอร์สคือปริมาณซื้อขายมันสูงนะ แต่ว่ายอดรวมสัญญาที่ยังเปิดอยู่ หรือที่เรียกว่าสถานะคงค้างอะค่ะ Open Interest มันกลับลดลง ปกติแล้วเนี่ยมันเป็นสัญญาณว่าคนกำลังปิดสัญญาเก่าเพื่อทำกำไรมากกว่า ไม่ใช่เปิดสัญญาใหม่เพื่อเก็งกำไรขึ้นต่อ
อ๋อ เข้าใจครับ มันเหมือนกับว่าแรงซื้อใหม่ๆ มันแผ่วลงไป แต่ว่ามันก็มีข้อมูลบางอย่างที่ดูสวนทางกันนิดหน่อยนะครับ จุดที่ผมว่าน่าสนใจมากจากรายงานคือ กองทุน ETF อะครับ ที่ลงทุนในหุ้นเหมืองทอง กลับมีเงินไหลออกซะงั้น ทั้งที่ราคาทองคำยังสูงอยู่เลย แล้วหุ้นเหมืองบางตัวอย่าง Newmont ถ้าดูจากกำไรเก่าๆ ก็เหมือนจะราคาไม่แพงนะ เรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ มันอาจจะตีความได้หลายอย่างนะคะ บางทีนักลงทุนอาจจะมองว่า หุ้นกลุ่มเหมืองเนี่ยมันเหมาะกับการเทรดสั้นๆ มากกว่าถือยาวๆ หรือเปล่า หรือบางคนอาจจะยังกังวลเรื่อง ประวัติการใช้จ่ายการลงทุนของบริษัทเหมืองในอดีต ที่บางทีราคาทองขึ้น แต่ผลตอบแทนบริษัทมันไม่ได้ดีตามเสมอไปนะคะ
อ๋อครับครับก็เป็นไปได้
อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือความสัมพันธ์กับค่าเงินดอลลาร์ค่ะ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าดอลลาร์อ่อนค่า มันมักจะช่วยหนุนราคาทองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
แต่ว่าในสัปดาห์สุดท้ายของมิถุนายนเนี่ย ถึงแม้ดัชนีดอลลาร์หรือ DXY มันจะอ่อนค่าลงนะ แต่ราคาทองคำกลับร่วงลง แสดงว่าในระยะสั้นๆ ตอนนี้ ปัจจัยเรื่องความเสี่ยงโลกที่ลดลง มันดูจะมีน้ำหนักมากกว่าปัจจัยค่าเงิน
อืม ชัดเจนครับว่าปัจจัยเรื่องความเสี่ยงมันกดดันมากกว่า
แต่ยังไงก็ตามนะคะ ต้องไม่ลืมปัจจัยพื้นฐานสำคัญมาก ๆ ที่ยังหนุนอยู่ ก็คือแรงซื้อทองคำจากธนาคารกลางทั่วโลก อันนี้ยังแข็งแกร่งมาก มีการประเมินกันว่าซื้อกันอยู่ราวๆเดือนละ 80 ตัน หรือเกือบเกือบ1,000 ตันต่อปีเลยนะคะ
โห 1,000 ตันต่อปี
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแรงซื้อจริง ๆ ที่ช่วยพยุงราคาในระยะยาวได้
ครับผม แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ แนวโน้มจะเป็นยังไงระยะสั้นนี่ดูเหมือนจะยังผันผวนอยู่ ผลสำรวจล่าสุดจากจิตโคก็ชี้ว่าผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ประมาณ 53%มองว่า ราคาน่าจะลงต่อได้อีกนิด แต่ที่น่าแปลกคือนักลงทุนรายย่อย ส่วนใหญ่ประมาณ 51%กลับยังมองว่าราคาน่าจะขึ้นนะ
ใช่ค่ะ ระยะสั้นนี่ยังเห็นต่างกันอยู่เลย แต่ถ้ายืดมุมมองออกไปเป็นระยะกลางถึงยาวหน่อยนะคะ สถาบันการเงินใหญ่ ๆ อย่าง JP Morgan หรือ Goldman Sachs เนี่ย เขายังคงมุมมองเชิงบวกอยู่นะ คาดการณ์กันว่าราคาอาจจะมีโอกาสไปถึง 3,700 หรือ 4,000 ดอลลาร์
4,000
ค่ะ หรืออาจจะสูงกว่านั้นภายในปีหน้าคือปี 2569
โอ้โห แล้วปัจจัยหนุนหลักๆ คืออะไรครับ ที่ทำให้เขามองไปไกลขนาดนั้น
ปัจจัยหนุนหลักๆ เลยก็คือการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยจะต้องลดดอกเบี้ยในที่สุด ตลาดตอนนี้คาดกันว่าจะเริ่มลดเดือนกันยายนนี้ แล้วก็น่าจะลดสัก2ครั้งในปีนี้
อืม
นอกจากนั้นก็ยังมีความไม่แน่นอนของสถานการณ์โลกที่จริง ๆ ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ แค่ผ่อนคลายลงชั่วคราว แล้วก็แรงซื้อต่อเนื่องจากธนาคารกลางที่เราคุยกันเมื่อกี้ รวมถึงแนวโน้มที่ประเทศต่างๆ พยายามลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์ หรือที่เรียกว่า de-dollarization นะคะ ซึ่งเรื่องนี้อาจจะเห็นความคืบหน้าอะไรมากขึ้น จากการประชุมกลุ่ม BRICS ที่กำลังจะมีขึ้นด้วย
ครับ ฟังดูแล้วปัจจัยระยะยาวยังดูแข็งแรงอยู่มาก งั้นก็พอจะสรุปได้ไหมครับว่า การปรับฐานของราคาทองคำรอบนี้ มันเหมือนจะเป็นแค่การพักตัวระยะสั้นๆ หรือเป็นการขายทำกำไรมากกว่า ที่จะเป็นการเปลี่ยนแนวโน้มหลักไปเลยในระยะยาว
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ คือการพักฐานมากกว่าเปลี่ยนเทรนด์ แต่มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อเหมือนกันค่ะ
ครับ
คือในเมื่อธนาคารกลางทั่วโลกแล้วก็กลุ่มประเทศบริกส์เนี่ยดูจะให้ความสำคัญกับทองคำที่จับต้องได้จริง ๆ มากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ อิทธิพลของตลาดซื้อขายล่วงหน้า หรือที่เราชอบเรียกว่าตลาดกระดาษนะคะ ที่ปัจจุบันมันมีบทบาทสูงมากในการชี้นำราคาทองคำเนี่ย มันจะค่อยๆ ลดลงไปไหม และมันอาจจะนำไปสู่กลไกการค้นพบราคาหรือ price discovery ของทองคำในรูปแบบใหม่ ที่มันไปอิงกับอุปสงค์อุปทานของจริงมากขึ้นในอนาคตได้หรือเปล่า อันนี้เป็นประเด็นที่ น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะในระยะต่อไป